สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับ เจอกัน คลิปนี้มี ในกล่องนี้เป็นเพิ่งได้มาสักครู่นะเป็นโวลต์ ดิจิตอล ผมระบุไว้ว่าเป็น เลือกเป็นสีแดงไว้นะ เป็น วัดโวลต์ DC เป็นแบบดิจิตอล ศูนย์ ถึงห้าร้อยโวลต์นะครับ ลองมาแกะดูนะครับว่า เป็นแบบไหน สั่งจาก Shopee มานะครับ เป็นแบบนี้นะครับสี่สาย เป็นแบบสี่ สี่สายนะครับ บวกลบ ดำแดง ตรงนี้ DC โวลต์มิเตอร์ เดี๋ยวกันนะดู ก็จะระบุไว้ว่า ไฟเลี้ยง เก้า โวลต์เป็น เอ ซี แล้วก็ DC ได้นะ ศูนย์ถึงห้าร้อย โวลต์ DC ครับเอาไว้วัด แผง จะไว้วัดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ จาก ศูนย์ถึงห้าร้อย โวลต์ได้ แต่ต้องมีไฟเลี้ยงนะมีไฟเลี้ยง เก้า โวลต์ เอ ซี DC ได้ครับน่าจะสองเส้นนี้สองเส้นนี้ไฟเลี้ยง ถ้าเป็น เอ ซี แล้วก็ DC ไม่น่าจะมีบวกลบเนาะครับเดี๋ยวมาทดลอง ว่าเขา มีบวกลบไหมสลับสายได้หรือไม่แต่ก็ต้องหาแหล่งจ่ายไฟที่มันเป็น เอ่อที่เขาระบุไว้นะว่าเก้าโวลต์ก่อนครับสักครู่นะครับ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ตัวนี้มาเป็นตัวบัคลดไฟ ให้เหลือเก้าโวลต์ DC to DC แอล เอ็ม สองห้าเก้าหก ครับตัวนี้ก็ สามแอมป์ ครับแปลงไฟ ไฟขาเข้าก็จะ ทำงานได้ที่ สามจุดสอง โวลต์ถึง สี่สิบ โวลต์นะครับ รับไฟได้ สี่สิบ โวลต์ขาเข้า ขาออกก็จะ หนึ่งจุดสองห้า โวลต์ถึง สามสิบห้า โวลต์ ตัวนี้ก็ใช้ดีอยู่นะใช้อยู่หลายตัว ขาเข้าตามลูกศรเลยตามลูกศรนะครับขั้วบวกขั้วลบชัดเจนตรงนี้นะครับ เข้าทางนี้แล้วก็ออกไปทางนี้ ครับ เดี๋ยวเรามา ทดลอง ปรับไฟให้เหลือ เก้า โวลต์นะครับ ว่าจะใช้กับ ดี ซี โวลต์มิเตอร์ จะติดไหม ครับ หาแหล่งจ่ายไฟมาเป็นแบตเตอรี่แล้วกัน แบตเตอรี่ มีไฟไหมเอ่ย สิบ สิบสองจุดเก้าสอง โวลต์นะครับ แต่ก็ต้องเดี๋ยวแปลงลงมา ให้เหลือ เก้า โวลต์ ครับทางนี้นะครับ ลูกศรชี้มาทางนี้ อันนี้บวกลบต่อไปแล้ว อันนี้ขั้วบวก เป็นสีแดง ตามลูกศรออกทางนี้นะครับ ครับตอนนี้ ต่อสายมาแล้วนะครับ ไฟออกมา ห้า โวลต์กว่าๆก็ ดี ซี โวลต์มิเตอร์ยังไม่ทำงานนะครับ ต่อสาย สีนี้เข้ากับบวก ที่ออกมาจาก buck converter แล้วนะครับ ตอนนี้ไฟออกมาแค่ ห้า โวลต์ อันนี้สายลบต่อไปแล้วนะครับ ลองมาปรับดูนะครับว่า มันจะทำงานที่กี่โวลต์ แต่เขาระบุไว้ว่า เก้า โวลต์นะครับ ครับ ตัวนี้ ห้า โวลต์ ปรับตัวนี้นะครับ อ่า เริ่มทำงานที่ ห้า โวลต์ ห้าจุดหก ครับ เริ่มทำงานที่ ห้า ห้าจุดเจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้ ให้ได้ เก้า โวลต์ จะเริ่มทำงานที่ ห้า ห้า โวลต์กว่า เพิ่งได้ หก โวลต์นะครับ ก็ ก็ทำงานแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ โชว์ไฟเลี้ยงเข้ามา สองเส้นนี้คือไฟเลี้ยงนะครับ หกจุดเก้า ผมจะปรับให้เป็น เก้า โวลต์ไว้นะ เผื่อจะเอาไปใส่กับแผง โซลาร์เซลล์จะได้ไม่ต้องปรับ ปรับไปเลย แปด ทำงานที่ ห้า โวลต์ ถึง หก โวลต์ แปดจุดห้าสอง ครับถ่ายคนเดียวนะครับลำบากนิดนึง เกินเกิน ครับ ครับปรับไฟเหลือเก้าโวลต์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเราจะมาดูว่า สลับสายนี่มันจะได้ไหม ลองสลับสายดูนะครับ ทำงานไหมเอ่ย ใช้ได้ครับ อ่าอันนี้ไม่มีบวกลบนะครับไฟเลี้ยงติดนะครับ มองไม่เห็น ครับติดครับ กลับสายได้ ครับก็เหลือตอนนี้ยังไม่ครบวงจรนะครับเหลืออีกสองเส้นนะครับ สองเส้นนี้บวกลบต้องชัดเจนนะถ้าผิดน่าจะ น่าจะเสียหายนะครับ ลองต่อดูนะครับ อันนี้ขั้วบวกนี่ขั้วบวกนี่ขั้วลบ ก็จะครบวงจรว่าแบตเตอรี่ลูกนี้มีไฟกี่โวลต์นี่แดงบวกดำลบนะครับ ครับ สิบสองโวลต์ครับ อ่าใช้ได้นะครับอันนี้ไฟเลี้ยง ไฟเลี้ยงก็อยู่ที่ศูนย์ พอครบวงจรสองเส้นนี้อันนี้สลับไม่ได้นะ ครับน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเขา มาชัดเจน ครับสิบสองโวลต์นะครับแบตเตอรี่ ไฟเลี้ยง เอ ซี ดี ซี นี้สลับได้ ครับขั้วไม่ไม่ต้องไปดู ครับระวัง ตัวนี้ บวกก็บวกลบก็ลบ ครับผมจะมาใส่กับแผงโซลาร์เซลล์สามร้อยยี่สิบวัตต์ แผงเดียวนะครับที่ชาร์จแบตอยู่ นะครับตอนนี้ เวลาตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่า แบตก็ใกล้เต็มแล้วนะ สิบสี่โวลต์ แต่มันมีโหลดด้วย ตัวเดิมครับ ตัวเดิม ระบบเริ่มต้น แผงเดียว เดี๋ยวลองมาติดตั้งกันนะครับ ก็จะเอาไฟจากแผงนี้แหละ ไฟจากแผงนี้มันมา สี่สิบ โวลต์นะครับ สี่สิบ โวลต์ ก็จะแปลงจากบัคให้เป็น เก้า โวลต์ ก็จะมาดูจะวัดค่าว่าไฟจากแผงมันมากี่โวลต์นะครับ สักครู่นะครับ ครับ ตอนนี้ต่อ buck converter เส้นนี้สีน้ำตาลนี้เป็นบวกจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เส้นนี้เป็นลบนะครับ สีสีฟ้านี้เป็นเส้นลบ ก็ลงมาที่ buck ก็ปรับไฟให้เป็น เก้า โวลต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ต่อตรงมาแล้ว ตอนนี้ยังไม่ให้ชาร์จนะ ยกแผงมาตรงๆ ยังไม่ให้ชาร์จ เห็นว่าสถานะการชาร์จนิ่งอยู่ แบบนี้นะครับ ต่อวัด ดี ซี จากแผงก่อนว่ามันมากี่โวลต์ครับ ต่อสายเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟ เก้า โวลต์เข้าไปเลี้ยงแล้วนะครับ แล้วก็ต่อครบวงจรนะครับ สายสีแดงจาก ดี ซี โวลต์มิเตอร์ ก็เอาเข้าเส้นบวกของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วสายลบก็เอาเข้าสายลบของแผงโซลาร์เซลล์นี้นะครับ กับแผงหนึ่งแผง สามร้อยยี่สิบ วัตต์ มา สามสิบแปด โวลต์นะครับ สามสิบแปด โวลต์ ดี ซี ก็คงจะจริงอย่างที่เขาว่าไว้นะว่าว่าความร้อนถ้าอุณหภูมิของแผงสูงเนี่ยช่วงบ่ายๆเนี่ยโวลต์มันจะลดนะ ผมเคยวัดแต่ช่วงสายๆช่วงสักเก้าโมงสิบโมงอะไรมันได้สี่สิบนะครับ พอแผงร้อนขึ้นโวลต์กลับลดลงนะครับ ไม่ใช่ว่ามันไม่ได้ชอบความร้อนอุณหภูมิสูงแล้วโวลต์จะลดลงได้นะครับ แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ให้ชาร์จนะ เดี๋ยวเราจะยกเบรกเกอร์ขึ้นให้ชาร์จ ดูที่ว่าโวลต์จะตกเหลือเท่าไหร่ครับ ตอนนี้สถานะการชาร์จชาร์จแล้วนะครับ โวลต์ตกแล้วนะครับ ก็จะนิ่งอยู่ที่ ยี่สิบเก้า โวลต์ อยู่ที่ชาร์จกี่แอมป์ สิบสามจุดเจ็ด นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่มีอยู่ สิบสามจุดเจ็ด ระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ ตรงนะครับ ยี่สิบเก้า ในนี้ก็ ยี่สิบเก้าจุดหก นะครับ ชาร์จที่ สิบสี่ แอมป์นะครับ สิบสี่ แอมป์ สักครู่เรากว่าจะต่อระบบเสร็จนี่ยก ยกเบรกเกอร์ตัวนี้ลงนี่ก็กินแบตไปเยอะ มันก็ชาร์จมาเพิ่มแล้วนะครับ เพราะว่าโหลดเยอะนะ โหลดป้ายไฟ โหลดหลายๆอย่าง โหลดหลอดไฟเข้าไว้นะ ยี่สิบเก้าจุดหก สิบสี่จุดสอง แอมป์ครับ เนี่ยประมาณนี้ พอ พอมันชาร์จขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวแอมป์มันจะลดโวลต์ก็จะขึ้นไปนะครับ เนี่ย ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า นี่ก็ ยี่สิบเก้า นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนี้เราก็จะรู้ละว่าโวลต์แผงมากี่โวลต์ อันนี้ผมจะยกเบรกเกอร์ลงนะ ว่าแผงมากี่โวลต์ สามสิบแปด ยกขึ้น ก็เริ่มชาร์จนะ เดี๋ยวมันก็จะพักหนึ่งนะกว่าจะชาร์จ เริ่มชาร์จแล้ว สามสิบห้า ตรงนะครับ ตรง control charger กับ เนี่ย สามสิบสาม นี่ก็ สามสิบสาม นะครับ ตรงนะครับ ถ้าเช้ามาหมดแสงช่วงเย็นๆ อันนี้รับไฟจากแผงช่วงเย็นก็จะดับไปเองนะครับ ตัวนี้ ทั้งไฟเลี้ยง ไฟเลี้ยงตัวบั๊กนี้ ก็จะค่อยๆหมดแสงก็หมดไป เช้ามาพอมีแสงก็จะติดขึ้นมาเองนะครับ อันนี้ใช้ไฟจากแผงโดยตรงนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า